ครับ ผมชื่อคณิน ศรีบูระไชยครับ รหัสประจำตัว 5401001620078 นะครับ วันนี้ผมจะมาทำหัวต่อเบาะนะครับเปิดครับ เปิด SolidWorks ครับผม นะครับ กด New ครับ นะฮะ เราจะมาทำกันที่ Top Plane นะครับ สร้างวงกลม1วงครับผม รัศมี8นะครับ โอเคฮะ แล้วสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมา1อันนะฮะ กว้าง5นะครับ เรามาตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกนะครับ เรามาตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกนะครับ โอเคครับ โอเคฮะ เรามา ทำเป็น3มิตินะครับ โอเคครับ ชิ้นงานกำหนดความหนาเป็น1มิลนะครับ สูง14ครับผม โอเคครับ เสร็จแล้วครับ นี่ครับ ใช้คำสั่งนี้ครับผม โอเคฮะ ลากเส้นตรงอย่างนี้นะครับ กำหนดความสัมพันธ์ครับผม กำหนดขนาดฮะ 15ครับ ตรงนี้5ครับ โอเคครับ โอเค ต่อไปครับทำเป็น3มิติครับ เลือก อันนี้กับอันนี้ฮะ 14ครับ โอเคครับผม ต่อไปครับมาลบขอบชิ้นงานฮะ ใช้ fillet ครับผม เลือก Full Round Fillet นะครับ นี้เลือกด้านนี้ฮะ ด้านนี้ครับ นี่ด้านล่างครับ โอเคครับ แล้วกดถูกครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ fillet ครับ นี่ฮะ ทำเหมือนกันครับผม ถูกครับ โอเคครับ ต่อไปเรามาเจาะรูนะครับ ใช้โฮนี่ครับ โฮวิสะ โอเคครับ ใช้เป็นดินไซส์8โอเคเจาะทะลุนะครับ โอ เค ครับผม โอเคครับ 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 ต่อไปเรามาลบขอบชิ้นงานกันนะครับ fillet ครับผม 1 มิลฮะ โอเคครับ เหลือตรงนี้อีกหน่อยนะฮะ โอเคครับ วัสดุชิ้นงานนะครับ นี่ฮะ เราเป็นไทเทเนียมแล้วกันครับ สี นี้นะฮะ โอเคครับ โอเคครับ อย่างนี้ครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการทำหัวต่อเบาะแค่นี้แล้วนะครับ ขอบคุณครับ